สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวสารมาให้ทุกท่านได้รับทราบกันอีกนะคะ โดยนางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ เปิดเผยว่าในวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะคะ จะมีการเสนอโครงการกระตุ้นเยียวยาเศรษฐกิจนะคะจำนวน 4 โครงการด้วยกันนะคะ มีอะไรบ้างเรามาฟังกันเลยนะคะ 1. โครงการเติมเงินให้ผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือบัตรคนจนนะคะ ให้เดือนละ 200 บาท เป็นระยะเวลา 6 เดือนเลยนะคะ แล้วก็โครงการเติมเงินให้ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน และเคยเข้าร่วมโครงการเราชนะนะคะ รวมทั้งกลุ่มผู้พิการและผู้สูงอายุด้วยนะคะ ก็ให้เป็นเดือนละ 200 บาทนะคะ เป็นระยะเวลา 6 เดือนเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็โครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะคะ เป็นการกระตุ้นกำลังซื้อผู้มีรายได้น้อยและปานกลาง และช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยด้วยนะคะ โดยจะเป็นการใช้จ่ายแบบร่วมจ่ายนะคะ รัฐช่วยจ่ายวันละ 150 บาท ตลอดระยะเวลาโครงการรวมเป็นเงิน 3,000 บาทเลยนะคะ ซึ่งจะแบ่งจ่ายไตรมาสที่ 3 และที่ 4 นะคะ แล้วก็ไตรมาสละ 1,500 บาทเลยนะคะ โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เพื่อกระตุ้นการบริโภคในประเทศผ่านผู้ที่มีกำลังซื้อและสนับสนุนผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะคะ โดยโครงการนี้รัฐจะสนับสนุน e-voucher สำหรับค่าจ่ายสินค้า อาหาร เครื่องดื่ม ค่าบริการไม่รวมลอตเตอรี่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ยาสูบ น้ำมัน และก็ก๊าซสำหรับยานพาหนะ ค่าบริการนำเที่ยว ค่าที่พัก และค่าตั๋วเครื่องบินนะคะ ก็ทั้ง 4 โครงการนี้นะคะครม.ได้เห็นชอบในหลักการไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมบอกข่าวสารให้ทุกคนได้รับทราบด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมทางช่องมีข่าวนะคะ ขอบคุณค่ะ